สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeeonGame ครับ ตอนนี้ผมอาจจะลงคลิปเกมช้ากว่ากำหนดหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าวันนี้ว่าอยากจะอัดเกมครับ แต่ว่าเออพอดีว่ามีแมวแก่นะครับ มาคลอดลูก ซึ่งน้องก็แก่มากแล้วครับ ก็คลอดลูกแมวมาสองตัวนะครับ พอดีว่าผมกลับมาดูลูกแมวตัวนี้นะครับ คือน้องตอนนี้น้องผอมมากเลยนะครับ เมื่อวานผมก็ซื้อนมมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมประมาทไปหน่อยไม่ได้ป้อนนมให้น้อง ซึ่งอีกตัวหนึ่งก็ยังแข็งแรงปลอดภัยมีเสียงดีนะครับ แต่ว่าน้องตัวนี้ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงนะครับ ผมตอนหยิบมาดูน้องคือสภาพหมดแรงแล้ว ก็ตอนนี้ได้ป้อนนมไปหน่อยแล้วครับ ก็น้องกลับมามีเรี่ยวแรงแล้วนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวช่วยอดใจรอหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็มีเกม Dragon Quest ของ พี เอส ทู แล้วนะครับ ตอนนี้ก็หาเกมมาแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาอ่านนะครับ ก็ภารกิจนี้ก็ต้องช่วยน้องแมวให้รอดก่อนนะครับ ยังไงทุกคนก็อดใจรอนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ